ผอ.สุวรรณามากนะครับ เชิญท่านต่อไป เอาท่านผู้อาวุโสก่อนดีกว่าเนาะ <laughs> ท่านมาจากจันทบุรีนะครับ ทุกวันนี้โลกร้อนโลกเดือดกระทบกับเกษตรกรผู้สูงอายุอย่างคุณหมอยังไงบ้างแล้วปรับตัวกันยังไงแล้วคิดว่าต่อไปเราจะต้องทำกันยังไงนะครับเชิญนะ
สวัสดีค่ะทุกคน คุณหมอเกริ่น ขึ้นต้นให้ไม่ง่ายๆนะทำไมเราถึงมาเป็นเกษตรกรทั้งที่เป็นหมอและเป็นทหาร ก็จะบอกว่า 20 ปีก่อนเกษียณคืออายุ 40 คุณหมอฉีกตัวเองออกมาไม่ทำงานเป็นแพทย์ ฉีกออกมาแล้วเป็นวิทยากรบรรยายไปทั่วประเทศนะคะ สิ่งที่คุณหมอบรรยายเนี่ยหัวข้อพูดง่ายๆก็คือสันติสุข ความมั่นคง ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ แปลว่าเวลาบรรยายคุณหมอต้องการทำให้ทุกคนเข้าใจว่าชีวิตพวกเราทุกคนอยากมีสันติสุข สุขสงบ แล้วมันคืออะไร แสดงว่าเราต้องรู้ว่าความมั่นคง ถ้าพูดแบบทหารนี่ความมั่นคงเขาทหารนะคะ แต่คุณหมอจะพูดถึงว่าความมั่นคงเนี่ยมันมีหลายมิติ เพราะนั้นไอ้ประเด็นที่พวกเราทุกคนรู้นะมันใช่ความมั่นคงหมด แล้วจากนั้นคุณหมอก็พูดคำว่าภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ถ้าอยากมีสันติสุขต้องเรียนรู้ว่าชีวิตที่จะมั่นคงต้องประกอบด้วยอะไร พอรู้เรื่องความมั่นคงก็ต้องรู้ว่าโลกมันเหวี่ยงหน้าดูเลย แสดงว่าภัยคุกคามอ่ะมันเป็นแบบรูปแบบใหม่มันคืออะไร พอตลอด 20 ปีช่วงก่อนเกษียณบรรยาย มันเลยทำให้ต้องค้นคว้า ต้องไปร่วมประชุม ต้องไปเจอกับกลุ่มต่างๆ เลยได้ยินต่างชาติ ตอนนั้นเขานานาชาติประชุมหัวข้อว่า non traditional threat ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ เขาอาจจะประเด็นหนักทางทหารมากเกินไป forecast ไว้แล้วว่าบ้านโลกจะเกิดอะไรขึ้นถึงวันนี้ แต่เราเองก็ต้องค้นเพราะเราเป็นหมอหมอก็ได้ทำหลายด้าน สรุปตอนนี้บ้านหมออยู่ที่สอยดาวนะ ห่างจากที่นี่วิ่ง2 กิโลพอดี คุณหมอก็ใช้พื้นที่ที่ตอนนี้46 ไร่เป็นมันสำปะหลังเดิมนะคะ ค่ะ เป็นมันสำปะหลังเดิม แต่คุณหมอตั้งทันทีหลังจากที่เราออกบรรยายไป เรารู้แล้วว่าชีวิตเราก็ต้องมีสันติสุข เราก็ต้องมีความมั่นคงเหมือนกัน เราต้องพิจารณาเลยว่าเราจะรอดยังไงในวันข้างหน้าที่เราก็ต้องแก่ คุณหมอก็เลยบอกว่างั้นรีบสร้างป่าให้เร็วที่สุด แต่ของคุณหมออีกอย่างที่บอกว่าพอเราไปหลายกลุ่ม หมอก็ไปบางครั้งหนึ่งได้ไปที่ฟิลิปปินส์ ก็ได้ยินเขาก็จะเป็นนักวิทยาศาสตร์กันนะฮะแล้วเขาก็มีงานวิจัยหลายมหาลัย เขาก็พูดคำว่าป่าอาหาร เราก็กึกขึ้นมา เพราะว่าเขาอะฟิลิปปินส์เนี่ยเรารู้อยู่ว่าเขาเป็นหมู่เกาะ แล้วมีภัยพิบัติ แผ่นดินไหว มีสึนามิ มีอะไรเยอะแยะ เขาก็ต้องพูดประเด็นของเขา แต่มันทำให้เราฉุกใจคิด เขาก็พูดเรื่องป่าอาหาร มีความหลากหลาย อาจจะเหมือนที่คุณวินัยพูดอะไรเมื่อกี้นะคะ แต่ของเขาจะมีความทุกข์มากกว่าเรานะคะแต่คุณหมอกลับมาคุณหมอก็บอกงั้นฉันต้องสร้างป่าอาหารแปลว่าในพื้นที่แค่ของเรา เหมือนป่าของเราคุณหมอก็ไม่ได้รู้เรื่องหรอกว่ามีคำว่าป่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ป่าของเราเนี่ยต้องเป็นป่าอาหารแล้วเราก็รู้ว่าเราเป็นหมอเนี่ยวันข้างหน้าไอยาวิทยาศาสตร์ในโรงพยาบาลแล้วการรักษามันจะแพงขึ้นอะไรขึ้นน่ะมันไม่ใช่หรอกจริงๆแล้วอ่ะยามันอยู่ในธรรมชาติก็เลยตั้งตัวเองว่าป่าอาหารผสานสมุนไพรเพื่อให้คนคิดภาพออกว่าอ๋อป่าเนี้ยมันจะรอดยังไงเอาตัวเรารอดก่อนเพราะว่าเรารู้ว่าสมุนไพรรวมวัฒนธรรมภูมิปัญญาของเราทำให้มันเป็นอาหารเป็นยา ไปด้วยเลยคุณหมอก็ทำตรงนั้นนะคะขณะเดียวกันคุณหมอคิดอีกว่าจากที่เราออกไปบรรยายต่างพื้นที่ถ้าเราไม่มีพื้นที่ต้นแบบคือตัวของเราเองเนี่ยทำให้คนเห็นว่ามันทำได้การที่จะมีป่าอาหารของตัวเองถ้าทุกคนทำได้ทุกบ้านหรือใน เขตพื้นที่หนึ่งตำบลหนึ่งอำเภอหนึ่งมีสักหลายๆจุดหน่อยหลายๆบ้านที่ทำอย่างนี้มันจะเกื้อกูลมันจะแลกเปลี่ยนกันได้คุณหมอก็เลยเริ่มขึ้นก่อนแล้วพยายามบอกในคนในพื้นที่สอยดาวชวนกันทำก็ไม่มีใครสนใจทำแต่คุณหมอก็ร้องบอกในการที่ว่าใช้บ้านตัวเองเป็นเหมือนศูนย์เรียนรู้ว่าแล้วที่กองทุนสิ่งแวดล้อมให้คุณมนัสไปนะฮะเขาก็เอาเกษตรกรไปบ้านคุณหมอ3รุ่นเลยนะฮะก็ไปคุยหมอก็เล่าให้ฟังแล้วให้ลงไปดูในป่าชาวบ้านอาจจะงงๆนิดนึงว่าแล้วคุณหมอกินอะไรคุณหมอก็พูดให้เห็นว่าเป็น ป่าอาหารผสานสมุนไพรเพื่อให้เห็นภาพว่า เราจะกินที่มันเป็นธรรมชาติแล้วก็มันก็อยู่ด้วยกันเราปรุงได้เรื่องของวัฒนธรรมหรืออะไรอะละทีนี้ตอนนี้พอคุณหมอเกษียณ ตอนนี้66เต็มนะคะคุณหมอก็เริ่มทำคนเดียวจ้างคนงานเฉพาะนิดๆหน่อยๆเพราะเราไม่มีค่าแรงที่ต้องจ้างเยอะแยะอย่างนี้นะคะเอาเฉพาะงานหนักถึงจะเรียกเข้ามาทุกวันนี้ทำเองคุณหมอก็นั่งคิด โจทย์ท้าทาย 2-3 ปีหลังมาเนี่ยโจทย์ท้าทายว่า ฉันจะต้องมีชีวิตแบบพึ่งตนเองคือผลิตอาหารเองและอาหารเป็นยาคือจากสมุนไพรเองซื้อให้น้อยที่สุดเช่นข้าวทำไม่ได้หมูไก่ปลาอะไรอย่างนี้ทำไม่ได้ซื้อให้น้อยที่สุดก็ท้าทายมา2 ปีกว่าก็รู้สึกว่าได้ค่ะก็คือทำให้แต่ละเดือนเนี่ยนะคะจำกัดรายจ่ายเนี่ยมันซื้ออาหารน่ะน้อยถ้าเราไม่นึกอยากกินอย่างอื่นนะคะมันซื้อน้อยมากเท่าที่เราทำไม่ได้เท่านั้นนะคะเพราะสมุนไพรทุกอย่าง ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดคุณหมอใส่ไว้เต็มป่าหมดเลยมีทุกสิ่งทุกอย่างจะอะไรตัวไหนมันได้หมดเลยอย่างเงี้ยนะคะก็เลยหลอกว่าได้แต่ปัญหาที่เขาเชิญมาวันนี้เขาพูดให้คุณหมอพูดในนามของเกษตรกรสูงอายุเนี่ยค่ะคุณหมอว่าอันนี้เป็นหัวข้อที่ดีนะคะเพราะว่าไปที่ไหนในพื้นที่ทุกคนก็แก่หมดเลยที่มีที่ดิน แล้วที่แย่ก็คือเขาแก่แบบทำเชิงเดี่ยวคือลำไยลำไยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่อะไรเงี้ยคราวนี้ ยายจีข้างบ้าน73ต้องไปคุมทำลำไยพอฉีดยาให้ลำไยไม่ได้ก็ต้องจ้างคนอีก มาฉีดยาหรือมาทำอะไรให้สรุปแล้วยายจี3 ปีมานี้พ่ายค่ะคือคนที่เก็บลำไยเขาเก็บแต่หัวหัวแล้วเขาก็ทิ้งหางๆเอาไว้คือเอาแต่ลูกใหญ่เกรดโตที่เหลือคือทิ้งยายจีซึ่งมีเงินทุนแค่ประมาณ 300,000 เมื่อ3 ปีที่แล้วเงินทุนที่เก็บมาตลอดชีวิตนะคะ ก็ต้องแบบขาดทุนปีละแสนนิดๆแสนนิดๆล่าสุดนี้เพิ่งถามเมื่อเดือนที่แล้วว่ายายจีตกลงปีนี้ทำไหมไม่ทำฉันไม่มีเหลือแล้วตอนนี้ฉันเหลือทั้งบัญชีฉันนะทั้ง 50,000 บาทคนแก่72 73สามี80กว่าทำไม่ได้แล้ว ก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงเงินแค่ 50,000 กว่าบาท แต่ทีนี้หมอก็มองว่าชาวบ้านนะเขาทำเชิงเดี่ยว ถึงเราจะทำต้นแบบเราอยู่ติดกันให้เห็นว่าเป็นกินอย่างเนี้ย เขาก็ไม่ทำไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเขาก็ไม่ปลูกแบบให้มันลดรายจ่ายเขาก็ไม่ทำเขาก็ยังต้องไปตลาดอันนี้ก็ไม่รู้จะทำไงเราก็ต้องใช้วิธีร้องบอกไปกับเครือข่ายถึงได้บอกว่าจริงๆเราเป็นเครือข่ายกันอย่างเงี้ยมันดีนะคะอย่างครั้งที่คุณ พากันเครื่องที่ว่าเดินป่ารอยต่อ ใช่ไหมคะธรรมยาตราเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วไปขึ้นต้นที่บ้านหมอหมอรู้สึกดีใจมากเพราะว่าเช้ามาหมอก็ได้ยินเสียงทำวัดเช้าค่ำมาหมอก็ได้ยินเสียงทำวัดเย็นวันก่อนออกเริ่มต้นหมอรู้สึกว่าเฮ้ยนี่ป่าของฉันนี่ทำไมเป็นเหมือนยกวัดมาไว้ในป่าในบ้านฉันเลยรู้สึกมีความสุข แล้วเลยคิดว่าตายถ้าคนทุกๆคนน่ะที่อยากจะรอดเนี่ยได้แนวคิดนี้แล้วฉุกใจว่าเราจะรอดได้ยังไงนะคะ อีกประเด็นหนึ่งวันนี้คุณหมอทำมานะคะเดี๋ยวทุกคนน่ะขอความร่วมมือชิมค่ะ คุณหมอทำมันค่ะเปิดทางด้านนู้นคุณหมอเปิดแง้มๆไว้ให้มันก็คือมันเลือดนะคะที่เขาโชว์เอาไว้ตรงริมต้นไม้ตรงเนี้ยมันเลือดอะค่ะคุณหมอขอหำมันเขาบอกหำมันเล็กๆแค่นี้มาปลูกปีหนึ่งผ่านไปมันได้ประมาณหลุมละ20-40 กิโล แค่กกต้นไม้อะค่ะคุณหมอก็จิ้มไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็ดันดินพูนคุณหมอก็ขุดวันนั้นขุดได้ไม่ถึง1 ใน 3มัน20 โลแล้วแต่คุณหมอต้องพอก่อนแล้วมาทำกันเนี้ยนะคะเราทำไปแบ่งคนอื่นด้วยแล้ว มันคือมันเลือดนะคะแต่คุณหมอลองดูว่าถ้าเราทำให้เป็นสไตล์ที่คนสมัยใหม่ชอบ มันเป็นการทำให้รอดแล้วยังเป็นอาชีพก็ได้แต่จะบอกให้ทุกคนลองชิมค่ะนี่คือมันเลือดอบค่ะคุณหมอก็จะใส่ที่มันมีกรอบๆอยู่ด้วยมันก็เป็นงาขี้ม้อนแล้วใช้กะทิแล้วก็คนๆๆแต่ใช้เตาอบเพื่อให้เราง่ายแค่นั้นเอง ทำไมคุณหมอเล่นเรื่องมันก็คือ ฮัลโหลด้านในป่าของคุณหมอเนี่ยค่ะคุณหมอรู้ว่าเราจะต้องรอดป่าอาหารใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น17 ปีปีนี้17 ปีคุณหมอหากล้วยอ้อยเผือกมันหัวเผือกหัวมันทุกสายพันธุ์อะไรต่อไหมอะไรใส่ไว้หมดเลยค่ะแล้วจิ้มทิ้งไว้ในป่าไม่ได้กินหรอกหัวกรอยที่มาวางหัวเบิ่มๆเนี่ยคุณหมอเต็มป่าหมดเลยค่ะ ไม่ได้กินก็ช่างมันทิ้งเอาไว้ แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆก็จะมีแบบนี้แต่ก็จะใส่พวก มะม่วงขนุนอะไรอะไรที่มันมีลูกเนี่ยใส่ไปเต็มผลก็คือแค่ปีที่7ที่8นกค่ะเริ่มมาไม่รู้กี่สายพันธุ์ต่อมาถึงวันนี้17ปีจำนวนสายพันธุ์นกเต็มไปหมดร้องกันเซ็งแซ่แล้วตอนนี้นกเดินรอบตัวเราแบบไม่สนใจเราแล้วค่ะทุกสายพันธุ์เลยเดินกันไม่สนใจเราแล้วมาจิกจิกกินอะไรของเรา หมอก็เลยบอกว่าเนี่ยมันคือสันติสุขจริงๆใช่ไหมคะสันติสุขความมั่นคงที่เราจะมีชีวิตอยู่ถ้าคิดกันง่ายๆนะคะ แล้วก็ภัยคุกคามรูปแบบใหม่แต่คุณหมอใช้วิธีร้องบอกแต่แท้ที่จริง ภัยคุกคามในเรื่องของอาหารจะต้องแพงขึ้นแน่นอนแล้วก็ภัยพิบัติของอากาศที่ทำให้เกษตรปลูกไม่ได้ตัวนี้ค่ะมันจะมีผลต่อเกษตรกรอีกเยอะแยะเนี่ยนะคะคุณหมอก็เตรียมการแล้วก็ร้องบอกแล้วก็สอนแสดงว่าที่มาเป็นเกษตรกร ขึ้นต้นเลยก็คืออันที่หนึ่งความกลัว ความกลัวที่ว่าถ้าฉันแก่ไปฉันจะมีทางรอดอย่างไร จากความกลัวเราก็ทำไปสอนไปตะโกนร้องบอกไปแล้วต่อเชื่อมเครือข่ายไปอันนี้ก็ทำให้เราอยู่รอดได้ทีนี้ทำไมคุณหมอทำเรื่องมันอย่างที่บอกเพราะว่า ก็คือดร.สวัยบุญมาที่อยู่ธนาคารโลกเมื่อตอน10 กว่าปีก่อนเขายังทำงานอยู่ดร.สวัยบุญมาอยู่ธนาคารโลกแล้วก็ทำมิติที่เกี่ยวกับเขาต้องไปดูหลายประเทศในโลกมิติที่เกี่ยวกับอาหารนะคะแล้วเขาก็บอกว่าคุณหมอเล่นเรื่องพอดีเขาอ่าน Facebook เราเล่นเรื่องเผือกมันเขาบอกคุณหมอให้มุ่งประเด็นลงไปเรื่องตรงนี้ Stand for Food in Agriculture เล่นเรื่องอาหารกระถานเกษตรเล่นไปเรื่อยๆทางนี้จะเป็นคำตอบสุดท้ายที่จะทำให้ทุกคนรอดในวันที่วิกฤตสุดๆเพราะว่าเขาไปที่ประเทศอื่นเขาบอกว่าที่เละล่มจมกันไปหมดแล้วที่เรารู้ทั้งหมดที่อดนะคะมันถูกการแย่งชิงด้วยระบบของทุนนิยมบรรษัทขนาดใหญ่และการเจาะอะไรต่อมีอะไรทรัพยากรใต้ดินจนล่มสลายที่เรารู้นะคะ ผลก็คือคุณหมอก็เลยเล่นเรื่องแป้งทางเลือก เมื่อกี้ตอนเช้าเจอคุณมนัสพูดว่าแหมคุณหมอผมกำลังจะเล่นเรื่องเกี่ยวกับแป้งทางเลือกหนูบอกใช่ต้องเล่นเรื่องนี้คุณหมอก็เลยต้องทำขนมมาให้ชิมว่าตกลงว่าขนมของคุณหมออร่อยไหมคะ ใครว่าอร่อยยกมือขึ้น โอ้ดีใจค่ะคนที่ไม่ยกเนี่ยน้อยใจขอบคุณค่ะแค่นี้ก่อนค่ะ
ครับ ข้างล่าง